ในคืนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบไป 0.35% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.29% แล้วก็ NASDAQ ครับปรับตัวปิดลบ 0.30% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสบดีเนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐนั้นที่สูงเกินคาดอาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานครับ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่าตัวเลข PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนั้นปรับตัวขึ้น 1.6% ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบแบบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.1% หลังจากที่เพิ่มขึ้น 1% ในเดือนมกราคมครับส่วนดัชนี PPI พื้นฐานนะครับซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานนั้นปรับตัวขึ้น 2% ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบแบบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.9% หลังจากที่เพิ่มขึ้น 2% ในเดือนมกราคม ทั้งนี้นะครับดัชนี PPI ที่ออกมาสูงเกินคาดนั้นทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดไว้ และยังส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนั้นพุ่งขึ้นทะลุระดับ 4.2% ซึ่งสร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้นรวมไปถึงราคาทองคำในคืนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนนั้นให้น้ำหนัก 62.9% เลยที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมเดือนมิถุนายน ซึ่งลดลงจากระดับ 81.7% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนในการประชุมวันที่ 19-20 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับนักลงทุนคาดว่าเฟดนั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ระดับเดิมครับที่ 5.25 ถึง 5.5% ครับทุกท่าน ต่อมาครับนักลงทุนมาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับยังคงปิดบวกสดใสกับหน้าบายเหมือนเดิมครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนั้นปิดตัวพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือนในวันพฤหัสบดีครับหลังจากสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA คาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกนั้นจะตึงตัวมากขึ้นในปีนี้พร้อมกับปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันในปีนี้ด้วย ราคาน้ำมันดิบก็พุ่งขึ้นนะครับทะลุ 81 ดอลลาร์ ต่อบาร์เรลหลังจากที่ IEA ปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันในปี 2567 นี้ ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มคาดการณ์ครั้งที่ 4 นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนครับ อันเนื่องมาจากการที่กลุ่มกบฏฮูตีทำการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดงที่ได้ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือในภูมิภาคดังกล่าว ทั้งนี้ IEA คาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันนั้นจะเพิ่มขึ้น 1.3 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้น 110,000 บาร์เรลต่อวันจากการคาดการณ์ในเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ดีนะครับ ตัวเลขดังกล่าวนั้นก็ยังคงต่ำกว่าปี 2566 ซึ่งอุปสงค์น้ำมันขยายตัวแข็งแกร่งถึง 2.3 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ IEA นั้นยังได้ปรับลดคาดการอุปทานน้ำมันในปีนี้โดยคาดว่าอุปทานจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 800,000 บาร์เรลต่อวันสู่ระดับ 102.9 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ ซึ่งต่ำกว่าตัวเลขคาดการเดิมที่ระดับ 103.8 ล้านบาร์เรลต่อวันครับทุกท่าน การคาดการณ์ดังกล่าวนะครับเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวันพุธหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นลดลง 1.5 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 900,000 บาร์เรลครับนักลงทุนครับ ทีนี้ถามต่อว่า คุณครับแล้วมันคือยังไงนะครับแล้วราคาน้ำมันดิบเราจะเทรดกันอย่างไรดี ราคาน้ำมันดิบก็อย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งไปครับทุกท่านฝากช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่คนละเรื่องกันราคาน้ำมันดิบเนี่ยนักทุนอาจจะต้องรอย่อและ buy เหมือนเดิมเลยนะครับเราให้รอย่อและ buy มาโดยตลอดเลยแต่ถ้าเกิดว่าพอเรามาดูกันที่หน้ากราฟแล้วจริงๆนักทุนจะสังเกตเห็นว่าราคาน้ำมันดิบ WTI ของอเมริกาเนี่ยขึ้นมาสู่บริเวณโซนแนวต้านที่มีความสำคัญมากแล้วนะครับดังนั้นผมกำลังหมายความว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้นักทุนนะครับรอให้ย่อก่อนแล้วค่อยพิจารณา buy นะเพราะถ้าเกิดว่าเรา buy กันไปในตอนนี้เลยเนี่ยผมละเกรงใจว่ามันจะมีปัญหาครับการขึ้นใดๆก็ตามแต่เมื่อจบ cycle แล้วมันมักจะมีการย่อตัวลงมาดังนั้นน้ำมันดิบสนับสนุนหน้า buy เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องรีบรอให้ย่อกลับลงมาก่อนนะครับส่วนดัชนีในตลาด Wall Street ไม่ว่าจะเป็น US 100 US 500 แล้วก็ US 30 นั้นยังอยู่ในโหมดของการปรับฐานครับเมื่อคืนนี้มีการเทกระจาดลงมาจริงแต่จะสังเกตเห็นได้ว่ายังไม่มีตัวไหนเลยที่หลุดจากบริเวณโลใหญ่ที่เป็นโลสำคัญก่อนหน้าดังนั้นภาพรวมเนี่ยหน้าบายหรือคนที่ติดดอยอยู่ที่ด้านบนสำหรับดัชนีในตลาด Wall Street ผมเองยังไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่นะครับมองว่าจะยังสามารถย้อนกลับขึ้นไปได้อยู่แต่ถ้านักทุน เขาเรียกว่ามีความสามารถมากเพียงพอใครที่ติดดอยสูงสุดเลยเนี่ยก็พยายามหาไม้ในการแก้จังหวะให้หน่อยนะครับแม้ว่าพื้นฐานดัชนีในตลาด Wall Street อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ผมก็เริ่มรู้สึกได้ถึงการอ่อนกำลังลงของฝั่งขาบายที่สร้างกันมาอย่างยาวนานครับนักลงทุนครับดังนั้นใครติดดอยรีบๆหน่อยนะส่วนราคาทองคำเนี่ยต้องบอกกับนักลงทุนว่า เทรนหลักเนี่ยเขาเป็นหน้า buy อยู่แล้วแต่มีสัญญาณการชะลอตัวของทองคำหน้า buy เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นใครเทรดทองคำขา buy อยู่เฝ้าระวังให้ผมสักนิดหนึ่งขอบพระคุณมากเลยครับนี่คือการสรุปข่าวในคืนที่ผ่านมานะครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Commodity 10 lot size ขึ้นไปนะครับ ข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุน ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ